รู้จักลาซิสต้าไหมคะ อ้าวไม่รู้จักก็กลับแล้วล่ะถ้าอย่างนั้น ทำงานมาทั้งชีวิตเพื่อให้รู้จักลาซิสต้าแต่ยังไงไม่มีใครรู้จักลาซิสต้ารู้จักแต่อะไรคะวันดูดีโซ อะไรนะ รู้จักแต่นันชาโอเคเปลี่ยนจากนันชาเป็นลาซิสต้าได้ไหม ชั่วขณะชั่วขณะ เดี๋ยวเราจะร้องเพลงนี้ไปด้วยกันได้ไหมคะ ทุกคนร้องแค่คำว่า นี่ไง แสดงว่าอยู่กันมานาน คนที่ไม่รู้ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวร้องคำไหนมีเพราะรักเราก็เสียบเลยนะคะเพราะรักอย่างนี้นะคะเพราะรักเอะอะเพราะรักไว้เข้าแทรกตอนไหนได้หนูโอเคหมดนะคะแต่เราต้องร้องว่า นี่ไงอีกทีนะมันเบาไปนิดนึงเพราะ เดี๋ยวลากันไปด้วยเพลงนี้แล้วกันนะคะก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะที่มาวันนี้ขอบคุณสำหรับทุกๆอย่าง แล้วก็ มีอีกหนึ่งอย่างที่ทุกคนตอนนี้อาจจะคิดว่าเอ๊ะหมวยเรียนจบแล้วหรือเปล่า นี่ เขาดราม่าดราม่า อ่า พอดีว่ามันมีปัญหานิดหน่อยนะคะก็คือหมวยอาจจะไม่ได้รับปริญญาปีนี้ รื้นรื้น ก็ขอโทษทุกคนด้วยที่ทำไม่ได้นะคะ แต่ไม่เป็นไรหมวยจบแน่นอนแต่แค่ไปรับปีหน้าก็ขอโทษเตี่ยกับแม่ด้วย ค่ะ แต่เราจะลากันไปแบบไม่มีน้ำตาดีไหม ต้องร้องคำว่า อะไรนะเดี๋ยวทะเลาะกันหรือเปล่าเนี่ยทะเลาะกันหรือเปล่าเนี่ย เคลียร์กันก่อนเคลียร์กันก่อน ต้องร้องคำว่า เพราะรัก มา เพราะรักค่ะ บอกมือตามกันหน่อยนะแม่ เขาบอกใครยกมือขึ้นเนี่ยจะรวยนะ ทุกๆเช้า ที่ฉันลืมตาตื่นมา ฉันขอขอบคุณต่อฟ้า ที่รักบางสิ่งข้างในหัวใจ ภาวนา ว่าขอให้ได้พบใคร สักคนที่เติมความหมายและฟ้าก็ส่งธรรมะให้กัน ว่าทำไมฉันต้องเธอมากมายว่าทำไมต้องส่งข้อความเรียก ถึงทุกวัน ใช้ใจเธอจะมองเห็นมัน รู้สึกใช่ไหม ฉันแค่เธอเสมอ ฉันให้เธอมาเจอกับฉันคนเดียวที่เราจะอยู่กัน รักเหมือนตะวันให้หัวใจเพราะรักทำให้ฉันได้มีชีวิต ทำให้คิดถึงเธอรู้ไหมคำเดียวที่ใจผมมากมายที่หายใจอยู่เพราะมีเธอ รัก ได้มีเธอทุกๆนาทีก็มีความสุข ฉันพร้อมฉันพร้อมจะอยู่ตรงนี้เพื่อเธอ ใครจะดี แค่ไหนฉันไม่อยากเจอ เพราะรู้ใจดีเสมอ จะขอแค่เธอคนเดียวเท่านั้น ทำไมฉันต้องเธอมากมายทำไมต้องส่งความคิดถึงทุกวัน รอ ใช้ใจเธอจะมองเห็นมัน รู้สึกใช่ไหม เพราะรักฉันแค่เธอเสมอ จะมีเธอมาเจอกับฉันคนเดียวที่เราจะอยู่กัน รักเหมือนตะวันให้หัวใจเพราะรักทำให้ฉันได้มีชีวิต ทำให้คิดถึงเธอรู้ไหมคำเดียวที่ใจผมมากมายที่หายใจอยู่เพราะมีเธอให้รัก ไม่อยากจะทำให้ลืมในความรู้สึก ที่อยู่ลึกๆในหัวใจ เธอคือรักแท้ ที่ขาดหาย วันพรุ่งนี้เป็นอย่างไร ไม่รู้ It's all about love. ทำรูปหัวใจพร้อมกัน Hey, yeah. It's all about love. Ooh. Hey, yeah. It's all about love. Ooh. Hey, yeah. Hey, yeah. ขอบคุณมากค่ะ โอ้ย ขอบคุณบ้านฮามากค่ะ มาเป็นฟอน ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ให้กำลังใจกับเรื่องเรียนนะคะ ตอนนี้หมวยโอเคขึ้นมาก เพราะว่าทุกคนโอเค ถูกไหมคะ หมวยจะไม่เศร้าอีกต่อไป เพราะว่าหมวยพยายามมากที่สุดแล้ว ก็ ขอบคุณพี่ๆ Band of Friends ทุกๆคนนะคะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ จบแล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ คันหูไม่รู้เป็นอะไร เอาสำเลียมาคันก็ไม่หาย คันจริง ถือว่าเขาคงคันจริงๆนะคะ เราก็ปล่อยเขาไปนะคะ ก็หมดเวลาและหน้าที่ของเราแล้ว หวังว่าจะมีมินิคอนครั้งที่ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ นะคะ ก็ครั้งหน้านะคะ ขอแจ้งไว้เลยนะคะ Charity Concert นะคะ มีแน่นอนเตรียมเตรียมไว้นะคะ แล้วก็ วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนี่คือวัน วันเกิด ใครวันเกิดใครคะ ใครก็ไม่รู้นะ ก็พอดีว่าเขาจะจัดทำบุญนะคะ แล้วก็เลี้ยงด้วยนะคะ เขาสวยมากใช่ค่ะ เขาสวยมากขอบคุณมากค่ะ เขาเขาก็จะจัดทำบุญด้วยนะคะ ก็เรียนเชิญทุกๆคนนะคะ เดี๋ยวหมวยจะเข้าไปบอกในบ้านรายละเอียดอีกทีนึงนะคะ ก็ ขอบคุณแล้วกันค่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้มีความสุขนะคะ บ๊ายบาย มั่วมั่วมั่วคันหูไม่รู้เป็นอะไร เอาสักเดียวคันก็ไม่หาย